งานนี้เรียกได้ว่าตามกันเป็นเงาเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของประเทศข้างบ้านเรานะคะอย่างประเทศกัมพูชานั่นเองที่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมเคลมอะไรไม่เคลมมาเคลมสายฉีดก้นของประเทศไทยยกเป็น Original Soft Power ของแคมโบเดียซะงั้นซึ่งถ้าหากใครนะคะได้ติดตามเรื่องราวของประเทศข้างเคียงอย่างกัมพูชาเองนะคะคุณผู้ชมก็มักจะทราบได้ดีเลยทีเดียวแล้วค่ะว่าทางด้านของประเทศดังกล่าวนี้นะคะก็ได้มีการออกมาเคลมสิ่งต่างๆของไทยกันอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมของไทยนะคะการแต่งกายหรือแม้กระทั่งคนดังในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมที่ก็ได้ถูกเคลมนะคะว่าเป็นคนกัมพูชาอีกด้วยแหละค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสาวลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของนักมวยชื่อดังอย่างบัวขาวนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆแล้วงานนี้ไหนด้านมาเคลมสายฉีดก้นกันล่ะค่ะพี่เหมนซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะได้มีการออกมาโพสต์เรื่องราวของกัมพูชาค่ะโดยมีรูปภาพสายฉีดก้นนะคะพร้อมกับมีข้อความที่โพสต์เอาไว้อีกด้วยแหละค่ะว่าชอบใช่ไหมล่ะถึงเคลมฉีดแล้วเพลินดีแถมไม่อยากหยุดแต่มีข้อแม้นะโว้ยอย่าปรับแรงดันน้ำมากไม่งั้นดักเองพังข้าเองก็เกือบไม่รอดใช้ครั้งแรกและงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเลยค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วบางก็บอกว่ากลัวจะไม่ได้ใช้แรงดันน้ำไม่พอครับแถมน้ำจะกินยังหาลำบากอีกถ้าไม่ท่วมน่าจะอดไปแล้วบางก็คอมเมนต์ละค่ะบอกว่ามีส้วมครบทุกหลังคาเรือนยังเถอะซึ่งบางคนเองค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะว่าแค่ตอนทำส้วมธรรมดาเนี่ยยังต้องทำพิธีส่งมอบกันราวกับงานระดับจังหวัดนี่ถ้าทำสายชำระไว้ในห้องน้ำไม่ต้องถึงขั้นเรียกนายกมาทำพิธีเปิดกันเลยเหรอซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่างานนี้เองค่ะขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรมของห้องน้ำนะคะสำหรับประเทศไทยแล้วก็อีกหนึ่งประเทศนะคะก็คือญี่ปุ่นนั่นเองที่ชาวต่างชาตินะคะต่างก็อึ้งแล้วก็ติดใจกันไปหลายรายแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะถึงขั้นตั้งกระทู้เปิดโหวตศึกห้องน้ำในเอเชียกันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมโดยให้เลือกระหว่างสายฉีดชำระของไทยกับปุ่มกดในห้องน้ำของญี่ปุ่นว่าอะไรเนี่ยจะประทับใจกว่ากันนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ค่ะมักจะไม่คุ้นเคยนะคะแล้วก็อาจจะมีมุมมองแปลกๆเกี่ยวกับการใช้น้ำฉีดก้นค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าหลายๆประเทศนะคะก็ไม่ได้ติดตั้งสายฉีดก้นแบบนี้นี่เองจึงไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมนะคะสายฉีดก้นไทยถึงเป็นเรื่องราวสุดประทับใจให้กับชาวต่างชาติหลายต่อหลายคนซะเหลือเกินนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงกับพี่เมนของเราถึงกับออกมาเคลมสายฉีดก้นไทย ยกเป็น Original Soft power ของ Cambodia กันไปเลยละค่ะ